ได้เวลาอาหารเที่ยงอีกแล้วค่ะ
นี้จะทำก้อยกุ้งนะคะ
เมนูวันนี้เป็นของที่ได้มาจากตลาดเมื่อวานค่ะ แนนจะทำก้อยกุ้งแล้วก็ทอดไข่ปลาอินทรีนะคะ มีอะไรในตู้เย็นเหลือๆพอใช้ได้ก็
ได้เวลาทำกับข้าวแล้วค่ะ
เอามาจัดการล้างตู้เย็นค่ะ พรุ่งนี้จะได้เวลาไปซุปเปอร์อีกรอบหนึ่งทองครึ่งหนึ่งที่เหลือจากแกงเปิดค่ะ
ฟัก
แล้วก็แครอทที่เหลือจากการทำซุปนะคะแนนจะนึ่งทานกับก้อยกุ้งวันนี้ค่ะ ว่าด้วยเรื่องไข่ปลาอินทรีค่ะทุกคน ซื้อมาแล้วก็หมักใส่ตู้เย็นไว้กะว่าจะเอาไปตากสักอ่าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแดดดีๆ
ค่ะ
<laughs> ปรากฏว่าลืมค่ะทุกคนเลยได้ทานทั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ทอดทั้งแบบนี้เลย แต่ว่าวันนี้แนนได้ไข่ปลามาไม่ค่อยสดนะคะวันไหนไปตลาดอีกเห็นเขาเปิดถุงใหม่ถุงใหญ่ๆสดๆ
เดี๋ยว
ไข่ปลาออกสีชมพูใสๆค่อยซื้อค่ะ นี่ออกมาแต่ก็รสชาติก็ใช้ได้ค่ะโขกข่านะคะที่แก่ๆแล้วนะคะ
ค่ะ
จะได้หอมๆให้หยาบๆหรือว่าละเอียดไปเลยค่ะจากนั้นก็เติมกุ้งที่แนนคั่วไว้เมื่อวานโขกให้เขาหยาบๆละเอียดให้ตัวกุ้งแตกเลยนะคะ
โขก จาก ค่ะ
นี่ค่ะหน้าตาไข่ปลาอินทรีของเรามาชิมกันค่ะ รสชาติก็อร่อยนะคะทุกคน เวลาหมักอย่าใส่ซอสเยอะนะคะ ด้วยไข่เขาก็มีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ก้อยกุ้งของเราก็ปรุงรสด้วยปลาร้าเจ๊ชูใส่ข้าวคั่วพริกป่น ปรุงรสได้ที่แล้วก็ใส่ผักลงไปใส่มะม่วงนะคะ
ไม่เปรี้ยวใส่มะนาวนิดนึง
อันนี้ยังเปรี้ยวไม่ดีค่ะ แนนบีบมะนาวเพิ่ม ทำไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะ เมนูก้อยเป็นเมนูอ่าโปรดประจำบ้านค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลาบเป็ดค่ะ แต่ละวันก็ไม่พ้นเมนูลาบๆก้อยๆนะคะ ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย อุ้ยเข้ากันดีเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งได้ลูกกระถินด้วยนะคะวันนี้ไข่ปลาคิดว่าจะได้ทานคนเดียวซะแล้วค่ะ
ไข่
ปรากฏว่าคนข้างๆทานเยอะกว่าแนนอีกค่ะ ไม่คิดว่าต่างชาติจะชอบไข่ปลาเหมือนเราเนาะ ทานข้าวเสร็จวันนี้ไม่ไปทะเลค่ะ มาอาบแดดกันที่สระว่ายน้ำส่วนกลางเนี่ยแหละ ที่นั่งมีคนจัดแจงไว้ให้แล้วค่ะ แนนก็แค่แต่งตัวถือสัมภาระของตัวเองแล้วก็เดินเก๋ๆมาค่ะ วันนี้ออกแดดก็ดูเหมือนร้อนร้อนนะคะทุกคน
ค่ะ
จะแสบๆด้วยซ้ำ แต่สระว่ายน้ำเนี่ยแนนก็คือไม่ค่อยชอบลงค่ะ เอาตัวไปอาบน้ำให้เปียกแล้วค่อยมานอนอาบแดดก็ได้ค่ะ